การเดินทางจังหวะแรก เนียบมากๆ เสือร้ายจากวาลิน
ทีมงานโพเจริญนะครับผม
การเดินทางจังหวะแรก เนียบมากๆ เสือร้ายจากวาลิน สี่สิบห้า โยกลูกโยกเบรกลูกเบรก ติดเรียบร้อยห้าสิบห้าวินะครับโพเจริญ อาทำการแสดงวันที่หกเมษาอีกหนึ่งบังนะครับโพเจริญที่บันสีฐานนะครับ
อ่ะมาเอา สราชวงศ์ขึ้นฐานซอยในท่านเด้อ
ระบบการเผาไหม้ทำงานนะครับต่อเนื่องนะ
สร้างบ่มีราคาเด้อรับทราบรวมกัน ออกไปก็เยี่ยมหน่อยๆสำหรับทีมงานโพเจริญระบบเผาใหม่ยังติดมาโปรยปลาย หยังก็ตามสร้าง หางดีในเบื้องต้นนะครับ
หางดีนะครับเบื้องต้นนะครับทีมงานโพเจริญนะครับผม
ควันยังติดโปรยปลายนะครับบางๆ คอยลดระดับเคลื่อนโต แล้วก็ ลอยตามลมนะครับ นี่คืออาการเบื้องต้นของโพเจริญ ลงมาต่ำๆเห็นน้ำกันเบิดนะครับเพราะว่าองศามันงามนี่หรอกพี่น้อง
ควันติดมาตลอดนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญ
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญนะครับ
เป็นบั้งไฟที่ไหลย้อนกลับมาหาพี่หาน้องนะครับบอกพี่บอกน้อง สูบกันไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดยังหลายท่าน บาปพื้นเดียว
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปท่าน โพเจริญ เสือลายจากวาลินนะครับ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญ
ป่าพื้นเดียวนะครับขึ้นบั้งไฟ ไหลย้อนกลับมาหาพี่หาน้องนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญ ฟังเวลาจากยายแทนไปนำมากหน่อยสำใดติดตาม โยกวนอยู่ตลอดนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญป่าพื้นเดียว
เวลาตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้สี่นาทีแล้วนะครับ
สองร้อยสี่สิบพันไปนะครับ
ตกกะคงสิบไกลจากวิสัยสายตาพี่น้องเสียน้ำกันนะครับสบายใจได้